ถ้าฉีดยาก็มีฟอร์มาลีนแต่ พระอาจารย์เก่งนะฉีดฟอร์มาลีนแล้วยังอยู่ได้เก่งมากเลยนะครับฉะนั้นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมบอกเลย ถ้าไม่จริงนะผมบอกว่าอนุตตรธรรมเราเนี่ยดีที่สุดตรงพระองค์การสวรรค์จริง อันนี้เรื่องจริงไม่งั้นผู้น้อยไม่มายืนอยู่อย่างนี้หรอกครับเราพิสูจน์จนไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงแล้วว่าจริงอ่ะ นะถึงบ้านอยู่ โคราชยังต้องวิ่งมาเมืองเลยเนี่ยเพื่ออะไรเพราะมันเป็นเรื่องจริงอ่ะนะแล้วใครเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่บุญสัมพันธ์ จริงไหมเชื่อก็บังคับไหมไม่ได้บังคับเลยเนี่ยใครเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่บุญสัมพันธ์ผู้น้อยได้อะไรไหมก็ไม่ได้อะไรได้บุญไง ได้บุญ นะฮะถูกไหมครับเรารู้ว่าจริงเราก็มาบอกเราไม่ได้โกหกถ้าโกหกเราก็ไม่เครียดไม่กล้าเพราะเราไม่ได้เรียกอะไรเงินสักสลึงก็ไม่ได้เคยเรียกร้องจากใครนะครับตรงนี้สำคัญนะวันนี้เราก็จะมาดู หัวข้อนี้สำคัญเพราะว่าหน้าที่พวกเรารับธรรมะแล้วคืออะไรรู้ไหมอาวุโสสร้างบุญ สร้างบุญเท่านั้นนะละบาปบำเพ็ญบุญเพราะอะไรบาปทำมาเยอะแล้วใช่ไหมทำมาตลอดชีวิตน่ะกายวาจาใจอย่างนี้แน่นอนต้องโดนสักข้อหนึ่งอ่ะจริงไหม ไม่กายก็ทำไม่ใจก็พูดใช่ไหมไม่วาจาก็ด่า ถูกไหมมันต้องมีสักอย่างนึงอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นกรรมทั้งสิ้นนะครับซึ่งแล้วเราสร้างศพทุกวันปรากฏว่ากรรมหนักกว่าบุญ เมื่อกี้ครับพี่สินนท์บอกไงทางไปสวรรค์ทางฮกใช่ไหมพี่ประโยคทางฮกทางมันลกใช่ไหมทางมันลกใช่ไหมไอ้ทางไปนรกนี่เตียนเลยเกลี้ยงเลยฮะเพราะอะไรคนไปก็เป็นหมู่ ไป <laughs> กันเป็นหมู่ไปกันทั้งหมู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราโชคดีไหมครับ โชคดีไหม พี่ศรีนวลเขารับธรรมะแต่ไม่ได้ศึกษา เขาเลยกลับลงมาศึกษา เห็นไหมศึกษาสำคัญไหมครับทีนี้ เขาไม่ได้ผ่าน2 วันเขาไปเจอปราสาทสวยๆเข้าไม่ได้เห็นไหม อะไรครับปราสาทนั้นชื่ออะไรครับพุ
พุทธาลัย
ทธาลัยเราเข้าได้ไหม เรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์เห็นไหมโชคดีไหมครับทำไมผมถึงเน้น2 วันเนี่ยทำไมถึงเน้น2 วันต้องไป2 วันต้องไป ทำไมเพราะอะไรเพราะว่าเราไปถึงข้างบนแล้วเราจะได้เข้าไปอยู่ในไหนมีบ้านอยู่พูดง่ายมีคอนโดอยู่นึกออกไปบำเพ็ญที่นั่นแล้วรอพระศรีอานลง ดีไหมครับไม่ต้องช่วงนี้ก็ไม่เวียนว่ายตายเกิดนี่คือความหมายที่สำคัญคนรับธรรมะโชคดีมากผมบอกเลยคนรับธรรมะโชคดีมากๆพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งบางคนอาจจะรับแบบตั้งใจบางคนอาจจะงงๆบางคนก็พามาไม่รู้เรื่องจริงนะครับ มาเสร็จไม่รู้เรื่องรู้ราวนั่นคืออะไรบุญเก่าเห็นไหมบุญสัมพันธ์เก่า บุญเก่าเรา ไม่รู้ไม่ชี้ก็ได้มาเหมือนบางคนถูกหวยเนาะเนี่ยไม่รู้ไม่ชี้ก็รางวัลที่หนึ่งนั่นแหละบุญเก่าเอาทำไมไม่เป็นเราก็เราไม่ได้สร้างไว้มันก็ไม่ได้จริงไหมครับนะตรงนี้คือความหมายบุญจำเป็นมากและสัมพันธ์คืออะไร สัมพันธ์ก็คือการผูกพันซึ่งกันและกันอย่างพวกเราวันนี้มาอยู่บ้านห้วยเดือน้อยกับผู้น้อย คิดว่าจะมีโอกาสได้เจอกันไหม และอยู่ดีๆก็บุญสัมพันธ์พาเรามาเจอกันเห็นไหมนี่เรียกว่าบุญสัมพันธ์เหมือนกันนะไม่ไปก็ตามมาอีก ไม่ไปก็ตามมาอีกคิดดูแล้วกันว่ามันสัมพันธ์กันแน่นแฟ้นขนาดไหนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องรักษาไว้บุญสัมพันธ์นี้จึงต้องรักษาไว้อ่ะคิดง่ายๆบุญสัมพันธ์อ่ะสามีภรรยา บางคนก็อยู่ไกลกันเนาะบางคนอยู่คนละภพคนละโลกเลยนะข้ามโลกกันมาเลยใช่ไหมมาจากฝรั่งเมืองยุโรปก็มามีภรรยาอยู่ที่นี่ก็มีก็มากันได้ยังไงถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์ไม่เจอกันหรอกเรื่องนี้เรื่องจริงพระอาจารย์จี้กงบอกว่าคนเราเนี่ยบุญสัมพันธ์สำคัญที่สุดถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์เดินชนกัน ยังไม่รู้จักกันเลยใช่ไหมฮะถูกไหมอย่างมากก็ขอโทษคำเดียวแล้วก็ต่างคนต่างไปแน่จริงไหมหรือเพื่อนบ้านอยู่ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงกันก็ไม่คุยกันอยู่ในกรุงเทพเยอะแยะเลย คุณน้อยอยู่กรุงเทพเต็มเลยเดินออกจากปากซอยในบ้านนี้บ้านนี้เห็นหน้าแต่ ไม่คุยกัน ยังไม่รู้จักเลยชื่ออะไร ไม่ทักไม่ทายใช่ครับแต่ของเรารู้หัวซอยท้ายซอยด้วย <laughs> ถูกไหมครับนี่บุญสัมพันธ์เหมือนกันจริงไหมครับนั้นนี่คือความหมายของให้เรารู้ว่าในชีวิตเราเกิดมาอยู่ได้ด้วยบุญกับกรรม บุญกับกรรมทีนี้เรามาดูบุญสัมพันธ์ความสัมพันธ์ที่ดีเรียกว่าบุญ เห็นไหมครับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกรรมกรรมสัมพันธ์ล่ะ ความสัมพันธ์ที่มันห่วยอ่ะมันไม่ดีอ่ะนะได้มีไหมครับ มีไหมมีบางทีเพื่อนกันทะเลาะกันก็มีใช่ไหมถูกไหมครับคนเราทะเลาะกันก็เพราะอะไรกรรมพามาเจอกัน บางคู่แต่งกันก็หย่าร้างกันก็มีนะว่ามันกรรมเคยพามาแล้วก็แยกกันออกไปเห็นไหมครับก่อนหย่าร้างมันยังมีความสุขหรือความทุกข์ครับ แล้วตอนแต่งสุขไหมครับ ตอนแต่งสุขแต่ไปทุกข์ใช่ไหมครับไปบางคนไม่ไปทุกข์เปล่าๆเคืองกันด้วยก็มีใช่ไหมนะโกรธเคืองกันก็มีนะครับเพราะฉะนั้น ในบทเรียนนี้นะครับที่เราศึกษาเนี่ยเพื่อให้เรารู้ว่าวันนี้พวกเราทุกคนเจอกันมีความสุขไหมครับ มีความสุขบุญหรือกรรมครับ บุญสัมพันธ์แน่นอนต้องรักษาไหมครับ รักษาเพื่อพวกเราเรียนอยู่ชั้นเดียวกันเนี่ยเวลาไปอยู่พุทธาลัยก็นั่งมองหน้ากันเหมือนกันนึกออกไหมครับนั่งกันเหมือนเดิมจริงไหม จริงไหมครับเพราะฉะนั้นเรารักษาบุญสัมพันธ์ที่ดีไว้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นไม่ว่าคบใครก็ตาม ในหัวข้อนี้ให้เรารู้ว่าในการคบผู้คนคบเพื่อนคบพี่คบน้องใช่ไหมครับคบญาติ ต้องทำดี ต่อกันเพราะอะไรเพราะการจะไม่ได้เจอกันมันยากไหมครับ ยากมากนะฮะยากมากกว่าจะเกิดเวียนกันเวียนเป็นเวียนวนเวียนวนวนเวียนมาแล้วมาเจอกันวันนี้ยากไหมครับ ถูกบางคนอาจจะเป็นร้อยเป็นพันชาติมาแล้วนะกว่าจะมาเจอกันวันนี้จริงไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอกันแล้วรู้สึกว่าดี เก็บมันไว้อย่าทำลายอย่าไปโกรธอย่าไปเคืองอย่าไปน้อยใจดีไหมครับอย่าไปตัดสัมพันธ์ อย่าไปตัดต้องต่อไว้ ทำให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆหรือถ้าเจออะไรไม่ดีไม่ถูกใจให้ฝึกอะไรฝึก อโหสิกรรมเป็นทาน ทานที่อานิสงส์สูงสุดคืออโหสิกรรมเป็นทานให้อภัยเป็นทานมากกว่าธรรมะเป็นทาน เห็นไหมครับอานิสงส์สูงมากเพราะฉะนั้นอภัยง่ายไหมครับ ง่ายง่ายจริงหรือเปล่า <laughs> ง่ายจริงไหนใครเคยโกรธใครนานที่สุดกี่วันเกินกว่า3 วันมีไหมครับยกมือที่อยากเลย โกรธเกินกว่า3 วันเนี่ยแล้วมันจะอภัยง่ายไหมนั่นน่ะ ใช่ไหมครับอย่างนี้อภัยง่ายไหมโกรธนานตั้ง3 วัน บางคนโกรธข้ามเดือนก็มีนะแล้วบางคนพกข้ามภพข้ามข้ามภพข้ามชาติเลยนะ เกิดมาเจอกันใหม่ไหมเจอกันเคืองกันใหม่ไหมเคืองต่อเห็นไหมขุ่นใจกันต่อเวลาโกรธเคืองใครมีความสุขไหมครับ ทุกข์เนาะต่อให้เราโกรธเขาเขาโกรธเราทุกข์เหมือนกันไหม เหมือนกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นความทุกข์ทำให้จิตหม่นหมองไม่ควรนำพาเพราะฉะนั้นอภัยเสียแต่เนิ่นๆตัดเขาเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลมนะครับอย่าเอามาใส่ใจเพราะว่าการที่เราเอาความโกรธเอาความรู้สึกเอาอารมณ์มาใส่ใจเนี่ยในทางธรรมะเรียกว่า ยึดติด เป็นผู้ยึดติดนะยึดในสุขยึดในทุกข์ยึดในอารมณ์เห็นไหมครับยึดในอารมณ์อารมณ์โกรธนะเวลาโกรธผมเคยถามอาวุโสโกรธเนี่ย มีไหม มีไหมครับ มีไหมขอดูหน่อย ขอดูโกรธหน่อย มีใครมีบ้างตอนนี้ ไม่มีมันออกมาไม่ได้จริงไหมครับมันไม่มี โกรธเหมือนกับข้าวจำไว้นะครับเหมือนข้าว ตัวเราเหมือนหม้อหุงข้าว วันนี้ถ้าไม่ใส่ข้าวได้หุงข้าวไหมครับ ไม่มี โกรธเราปรุงมันขึ้นมามันไม่มีจริงถูกไหมครับปรุงจากอะไรปรุงจากตาหูจมูกลิ้นกายและใจปรุงแต่งไปเจออะไรที่ไม่สบอารมณ์ก็เลย โกรธถูกไหมครับถ้าไม่เจอโกรธไหมอย่างตอนนี้โกรธไหม โกรธมีไหมไม่มีไม่มีเก็บไว้ไม่เหลือไม่มีข้าวสักเม็ดในหม้อนึกออกไหมครับแต่พอมีปัจจัยอ่ะไม่มีปัจจัยมีเหตุมีปัจจัยโกรธมาทันที เราสร้างไหมครับ สร้างเราสร้างขึ้นมาแล้วมันหายไปไหม หายไหม หายช้าใช่ไหม หายช้าเป็นปฏิฆะ เรียกปฏิฆะเขาเริ่มมีความพยาบาทอย่าให้โกรธกลายเป็นพยาบาทนะครับ โกรธก่อนมันถึงพยาบาทไม่มีใครพยาบาทก่อนโกรธนะ นึกออกไหมครับนั้นโกรธเป็นปฏิฆะเป็นนิวรณ์ตัวหนึ่ง เป็นนิวรณ์ตัวหนึ่งจะไกลจะไปแดนนิพพานได้ไหมทีนี้ ไปไม่ได้ตกกระป๋องตั้งแต่นี่ชั้นแรกเลยใช่ไหมครับถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นหักห้ามเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นในระหว่างพวกเรา นะครับพวกเราทุกคนมีบุญสัมพันธ์ต่อกันต้องไม่ โกรธละความโกรธเรียกว่าอภัยเป็นทานอภัยเป็นทานอานิสงส์สูงมากเพราะฉะนั้นทันทีที่โกรธขอให้รู้สึกตัวเรียกว่ามีสติสติมี4ฐานจำได้ไหมครับฐาน1กายา ถูกไหมครับฐานที่2เวทนาฐานที่3จิตตาฐานที่4ธรรมา เพราะฉะนั้นในโกรธฐานที่4เรานึกถึงหลักธรรมก็ได้โกรธเป็นอะไรโกรธเป็นทุกข์ ใช่ไหมนึกถึงธรรมะสติที่ธรรมะไอ้โกรธเป็น วันนั้นฟังมาโกรธเป็นทุกข์เป็นทุกข์ไปไหนทุกข์ไปไหนทุกข์ไปไหนครับ ทุกข์ก็ไปทุกขติไงไปนรกถูกไหมครับสะสมไว้สะสมมากๆเยอะไหม เนี่ยเหมือนสะสมแต้มเนี่ยปั๊มไปซื้อกาแฟแก้วหนึ่งก็ปั๊มให้อันหนึ่งซื้อกาแฟปั๊มให้อันหนึ่งปั๊ม10 อันไปนรกทันทีเลย ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เราเข้าใจตรงนี้เพราะมีสติเรานึกได้ว่าโกรธดีหรือไม่ดีครับ3 วัน 3 วันตอนระหว่าง3 วันนั้นเกิดเจ็บป่วยตายไปทำไง ทันทีเลยอ่ะถูกไหมครับเพราะอารมณ์มัวหมอง อันนี้สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นในการศึกษาธรรมะเราต้องรู้เขาเรียกมีสติรู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันอารมณ์ให้รู้ว่าตอนนี้อารมณ์ฉันเป็นยังไงอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ครับตอนนี้ สุขสุขเป็นบุญหรือกุศล ถ้าไม่ปรารถนาเป็นกุศลครับวันนี้นั่งฟังธรรมะเป็นกุศลพระอาจารย์บอกให้เรานั่งฟังธรรมะเยอะๆเพราะมันได้200กุศล เห็นเยอะนะครับ200กุศลเยอะมากอานิสงส์มหาศาลเอาเงิน1 ล้านไป สร้างอะไรสักอย่างหนึ่งไปทำอะไรสักอย่างอย่างอานิสงส์ไม่เท่าวันนี้นั่งฟังอยู่วันนี้แค่1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนี้3หัวข้อกี่ร้อยกุศลครับ ร้อยเยอะมากเก็บกันใส่กระเป๋ายิ้มแฉ่งเลยสบายใจนะฮะสบายใจตุนไว้ก่อนเพราะอะไรเรายังเป็นปุถุชนเนาะก็ไม่รู้จะเผลอไปโกรธใครเผลอไปว่าใครกายวาจาใจใช่ไหมครับอันนั้นตุนไว้มากๆแล้วก็ส่งเสริมปัญญาเรานะครับเพราะฉะนั้นในการสร้างบุญกุศลนั้นเนี่ยความบุญสัมพันธ์มีความสัมพันธ์สองแบบแบบที่เรียกว่าอริยะ ความสัมพันธ์ของพวกเราเนี่ยเป็นอริยะ เนื่องจากความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่ก่อเกิดอะไรก่อเกิดปัญญาก่อเกิดบุญก่อเกิดกุศล ดีไหมครับ กับความสัมพันธ์แบบปุถุชนกับความสัมพันธ์แบบอีกอย่างหนึ่งแบบสามัญชนนะชวนไปฟังธรรมะ เราชวนเขาเขาไม่ไปเราได้ไหมครับ ได้ครับ เขาไม่ไปไงแต่จิตพระเจ้าบอกอย่างนี้นะครับเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะผมจะบอกให้เข้าใจพระเจ้าบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เจตนาเป็นกรรม จำไว้นะครับเจตนาดีเป็นกรรม ได้ไหมครับคุณแม่ทีนี้ ได้ทันทีเห็นไหมได้แล้วฉันได้ไว้ก่อน ถูกไหมครับ สมมุติว่า100บุญสมมุติ100บุญคิดแบบสมมุตินะ ไปชวนเขาถ้าเขามาได้100บุญถ้าเขาไม่มาอาจจะได้20บุญใช่ไหม จริงไหมครับเพราะอะไรเจตนาเป็นกรรม เจตนาดีเป็นกรรมดีเจตนาไม่ดีเป็น กรรมไม่ดีไม่งั้นกายวาจาใจใจคือความคิดใช่ไหมครับคิดดีเป็นกรรมดีหรือเปล่าครับ คิดไม่ดีเป็นกรรม เห็นไหมเพราะฉะนั้นทันทีที่คิดจะไปชวนเขาเขามาไม่มาเรื่องของ เห็นไหมได้แล้วเห็นไหมครับเธอวันนี้เขามีชั้นเรียนมาเข้าชั้นเรียนกันมาฟังธรรมะโอ้ยไม่ว่างมาสาธุไม่เป็นไรฉันไป <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญให้เราเข้าใจก่อน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์แบบอริยะคือชวนกันไปสร้างบุญชวนกันไปสร้างกุศลเราทำบ่อยไหมครับ บ่อย ความสัมพันธ์แบบไม่ใช่อริยะชวนไปเที่ยวชวนไปกินเหล้าชวนไปทางที่เป็นอบายอย่างนั้นก็ติดอะไรครับ ผมไม่ไปคนชวนได้เยอะไหมครับ ได้ครับได้กรรม <laughs> ได้กรรมทันทีเห็นไหมผูกก็เรียกผูกกรรม ส่วนคนที่ไปชวนคนไปทำบุญสร้างบุญก็เรียกผูกบุญเพราะฉะนั้นวิถีของเราเราจึงว่าอย่างนี้เรามากันไม่เรียกมาสร้างบุญมาผูกบุญผูกกุศลกันนะครับมาผูกบุญผูกกุศลกันให้เราส่งเสริมกันให้เราทำความดีทำความไม่ดีมันทำง่ายจริงไหม จริงไหมครับเพราะอะไรเพราะใจมนุษย์มันอยาก ใช่ไหม มันชอบเขาบอกอะไรทางนี้เขาบอกอะไรมักม่วนเนี่ยมีพูดไม่ชัดนะ ชอบสนุกนะชอบสนุกชอบบันเทิงใช่ไหมครับบุญกุศลมันน่าเบื่อแต่เวลาตายใช้อะไร ถ้าไม่หาไว้ก่อน ไม่หาก่อนตอนนั้นจะมีใช้ไหม มีไหมครับ เราจะไปหาเงินเลยพรุ่งนี้จะใช้เงินใช่ไหมใช่ไหมพรุ่งนี้ใช้เงินเดี๋ยวต้องจ่ายค่างวดเดี๋ยวต้องจ่ายแบงค์ใช่ไหมครับต้องไปหา แล้วเวลาตายไป แล้วตอนนี้ไม่หาแล้วตอนนั้นจะหาทันไหม ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจึงเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็จัดชั้นเรียนอย่างนี้เพื่อให้เรามีโอกาสมาสร้างบุญอย่างน้อยเดือนละครั้งเดือนละ2ครั้งเดือนละ3ครั้งใครมาได้ทุกครั้งยิ่ง ดีเห็นไหมครับแล้วเรามาบอกอะไรบำเพ็ญทางโลกใช่ไหมก็ทำงานไปสิ ว่างจากงานก็มาได้ มาร่วมบุญนะมาเป็นแม่ครัวก็ได้ใช่ไหมมายกเก้าอี้ก็ได้มาทำอะไรก็ได้ที่เป็นบุญพระอาจารย์คูณให้หมดนะ พระอาจารย์จี้กงเมตตาเนี่ยคูณให้หมดแล้วงานธรรมะจึงสำคัญมากผู้น้อยจึงยอมเสียสละ เขาเรียกว่า คิดมากหรือฉลาดมากก็ไม่รู้ <laughs> ถูกไหมยอมเสียสละเอ๊ะพูดเหมือนดีนะแต่จริงๆเรารู้อานิสงส์ไงนึกออกไหมเรารู้อานิสงส์เราจึงลงมือกระทำโดยไม่ลังเลเหมือนเมื่อกี้พี่ศรีนวลเนี่ยเขาเป็นแบบอย่างที่ดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเมตตามาเล่าให้พวกเราฟังว่า รับธรรมะขอชื่อจริงไหม ผมบอกเลยจริง เอาคอเป็นประกันเลยว่าจริง เห็นไหมครับนั่นโชคดีมากวันนี้แต่จะกลับไปใหม่ได้ไหม ได้ไหม กลับลงใหม่ๆได้ไหม ได้ถ้าเราทำไม่ดีมันก็แน่นอนกลับไปใหม่วันนี้เบื้องบนเมตตาสมมติเราเป็นนักโทษอยู่ในคุกใช่ไหมวันนี้เขาปล่อยออกมาเนี่ยวันเฉลิมอะไรก็ปล่อยออกมา ดีใจไหมครับ อีก3 เดือนกัน กลับไปใหม่ เพราะอะไรเพราะไม่เปลี่ยนไงถูกไหมครับไม่เปลี่ยนวันนี้ได้รับรู้แล้วจึงต้องมาศึกษาเพื่อให้รู้อะไรรู้บุญรู้บาปรู้อะไรควรทำรู้อะไรไม่ควรทำนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาปกป้องพวกเราไว้ให้เดินทางสู่พุทธาลัยได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับดังนั้นบุญสัมพันธ์จึงเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วจะสร้างบุญสัมพันธ์ยังไงจะสร้างบุญยังไงมาฟังธรรมะสร้างบุญแล้วหนึ่งสร้างบุญยังไงครับชวนคนรับธรรมะ เรื่องดีมาก ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรชวนปุ๊บได้ปั๊บไหม ได้บุญแล้วโอ้เมื่อกี้ทดต่อประโยคหยกจริงไหมครับชวนเขาเราได้แล้วแต่อาจจะไม่คะแนนไม่เต็มนึกออกไหม เขาไม่มาแต่จิตเราเป็นกุศลเห็นไหมจิตเราได้แล้วถูกไหมครับแล้วทำไหมทำทั้งกายทั้งวาจาทำแล้วแต่เขาไม่มาใครเขาไม่มาจะไปบังคับเขาได้ไงเราใช่ไหมถูกไหมครับถูกไหมเขาไม่มาก็เรื่องของเขาเราบอกเขาแล้วเรารู้ว่าดีจึงบอกต่อนะเหมือนเมื่อก่อนดีสีอยู่ยี่ห้อ JBP ใช่ใช้ดีจึงบอกเพื่อนเห็นไหมใช้ดีจึงบอกเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้ว่าดีเราเข้าใจเมื่อกี้แล้วประจักษ์หลักฐานบอกย้ายชื่อจากบัญชียมโลกได้จริงแล้ววันนี้ไม่กลับบ้านไปเอาลูกเอาหลานมารับย้ายชื่อก่อน ดีไหมครับ ทำเถอะครับผมบอกเลยไม่ได้เสียอะไรเรารับมาก่อนเรารู้อยู่แล้วนี่โดนหลอกไหมหรือเราโดนหลอกอยู่ เราโดนหลอกอยู่ว่า ฉันไม่แน่ใจฉันไม่แน่ใจตัวเองถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้โดนหลอกแล้วทำไมไม่เอาลูกเอาหลาน นึกออกไหมครับอย่างเงี้ยรับได้เด็กแค่นี้ก็รับได้รับเลยครับ ไม่ต้องคิดมากรับไปก่อน รับไปก่อนเมื่อกี้พี่ศรีนวลรับไปก่อนเห็นไหมไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษารับเสร็จก็กลับบ้านทำงานต่อ แต่พอตายไปเป็นไงครับเจอของจริง ใช่ไหม แต่ถ้าไม่รับตายไปเสียใจแล้วเปิดบัญชีหนังหมาเจอเลยอ่ะไอ้นี่เขาเปิดหาใหญ่เลยหาไม่เจอนึกออกไหม เสียดายถึงตอนนั้นโอ้โหฉันรับดีกว่าไหม จริงไหมครับจริงไหมไม่เห็นโลงศพไหม ตายแล้วถึงรู้ว่าโอ้มันรับได้จริงเห็นไหมนี่มันเรื่องจริงนะครับถ้าไม่จริงเราไม่ทำกันขนาดนี้ นึกออกเราไม่มาวันนี้ไม่มาชั้นเรียนปล่อยไปสิ เนี่ยจำเป็นเลยผมได้แล้วนี่ผมพาคนรับธรรมะแล้วไม่ใช่เรารับธรรมะแล้วสร้างเจดีย์7 ชั้น อานิสงส์เท่ากับสร้างเจดีย์7 ชั้นผูกบุญสัมพันธ์ครั้งนี้ยิ่งใหญ่เขาบอกเปรียบเหมือนเราบวชพระ1 รูปคนจีนนะ บวชพระ1 รูปบวชพระอานิสงส์เยอะไหมครับ พระจีนนะ อานิสงส์เยอะมากเพราะพระจีนบวชตาย เข้าใจว่าบวชตายไหมครับ บวชจนตายใช่บวชไม่สึกพระจีนบวชไม่สึกนะครับเขาถึงจิ้มธูปตรงหัวไว้เห็นไหมจิ้มธูปไว้เนี่ยนะเขาให้รู้ว่าบวชไม่สึก นะครับของเราบวชไม่เป็นไรสึกเข้าออกสบายใช่ไหมครับอานิสงส์เยอะมากถ้าเราคิดว่าบวชพระอานิสงส์เยอะบวชพระแบบอันนี้แบบของจีนเนี่ยอานิสงส์เยอะกว่าเท่ากับสร้างเขาบอกเท่ากับสร้างเจดีย์7 ชั้น วันนี้ใครชวนคนรับธรรมะแล้วอนุโมทนาอนุโมทนาทุกท่าน ใครยังไม่ชวนไปชวนเสีย ผูกบุญสัมพันธ์ ถูกไหมครับในครอบครัวก่อนไม่ต้องเอาใครไม่ต้องไปเอาคนอื่นไกลเอาคนในครอบครัวลูกหลานจับมาเลย คนไหนยากก็ปล่อยไปคนไหนง่ายก็เอาเขามาเขาอะไรเก็บบุญให้เขาก่อนช่วยพระอาจารย์แก้หยกออกจากหินก่อน นึกออกไหมครับตรงนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามาศึกษาหัวข้อนี้ให้เข้าใจวิธีการสร้างบุญสัมพันธ์บุญสัมพันธ์คือมีดีจึงบอกต่อกันส่งเสริมกันแต่ในทางที่ดีจริงไหมครับคุณแม่ ส่งเสริมแต่สิ่งที่ดีให้กันและกันถ้าวันนี้เราเข้าใจอนุตตรธรรมดีแล้วผมแนะนำเลยบอกเลยครับผมก็ไม่ใช่ทำได้ทุกคนนะครับต่ออาวุโส คนในบ้านนี้รับหมดนะลูกเลิกรับหมดนะให้เรียนให้ศึกษาหมดนะแต่ไม่ใช่ทุกคนญาติพี่น้องได้หมดไม่ใช่ผมก็ว่าเราเพี้ยนก็มี เพี้ยนไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือความสำคัญคนไม่รู้เนาะเราก็ว่าเขาไม่ได้เขาไม่รู้ว่าบุญเขายังไม่มีหรือบุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มี ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปว่าแต่เมื่อกี้บอกว่าไงไปชวนเขาเราได้หรือยัง ได้แล้วนะเจตนาดีกายไปชวนใช่ไหมครับวาจาพูดแต่ธรรมะใช่ไหมถูกไหมแล้วใจเป็นไงครับใจคิดดีกับเขาใช่ไหมถูกไหม เปลี่ยนถ้าไม่ชวนรับธรรมะเอาเงินไปให้เขา10,000เขาเอาเลยไหม แต่เขามองไม่เห็นสิ่งที่เป็นอริยทรัพย์แต่เขาเห็นสิ่งที่เป็นโลกทรัพย์เห็นไหมมนุษย์ไม่มีปัญญามองเห็นว่าสิ่งที่เป็นอริยทรัพย์เขาให้ไว้ตอน ตาย <laughs> ที่ประกันชีวิตยังกล้าทำเลย ใช่ไหมตายแล้วไม่รู้จะจ่ายจริงว่าเขาบ่ายเบี่ยงกว่ายังไม่รู้เลยแต่จ่ายเงินให้เขาก่อนละคิดว่าตายแล้วลูกหลานจะได้อันนี้ให้ตอนเป็นเนี่ยลูกหลานจะได้ตอนเป็นเนี่ยทำไมไม่ทำ นึกออกไหมครับง่ายๆแล้วรับแล้วเสียอะไรไหม ก็ทำบุญครั้งเดียวเนาะเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมทำตอนรับธรรมะจากนั้นมีใครไปทำอะไรต่อไหมไม่มีแล้ว จริงไหมครับพวกเราอยู่นี่รู้ด้วยตัวเองจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเขามารับก่อนแบบที่ศรีนวลเมื่อกี้เนี่ยรับเสร็จแล้วก็ได้แต่เขาถ้าเขามีบุญวาสนาได้เข้าชั้นเรียนเขามีบุญวาสนาได้ประชุมธรรม2 วันก็ถือว่าโชคดีจริงไหมครับจริงไหม จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถามอาวุโสทุกท่านครับจากนี้ไปจะสร้างบุญง่ายๆทรัพย์เป็นทานแรงกายเป็นทานวิชาเป็นทานผูกบุญสัมพันธ์ง่ายๆด้วยการชวนคนรอบตัวครับมารับธรรมะชวนคนรอบตัวมาศึกษาธรรมะนี่เรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีครับ เป็นบุญสัมพันธ์หรือกรรมสัมพันธ์ ชวนไปเหลวไหล ยังทำมาแล้วเลย จริงไหมจริงไหมครับชวนไปเหลวไหลยังทำกันมาแล้วเลยแล้วชวนไปดีๆบ้างไม่ได้เลย นี่เป็นข้อคิดในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นหากวันนี้นะครับฟังแล้วอาวุโสมีความเข้าใจวันนี้อนุโมทนาด้วยกับ600บุญกุศลที่มีนะครับ100บุญที่มีอยู่นะครับวันนี้ได้ไปแล้วบุญกุศลแล้วถ้าวันนี้เข้าใจวิธีการสร้างบุญสัมพันธ์เราจะสามารถที่จะเขาเรียกว่าปลอดหนี้บาปเวรกรรมคนที่จะไปข้างบนได้เนี่ยนะครับต้องปราศจากหนี้บาปเวรกรรมอันที่หนึ่งอันที่สองเราต้องรีบให้เรามีหนี้บาปเวรกรรมที่อยู่ในชาติปัจจุบันนี้ลดทอนลงยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่ามีน้ำหนึ่งโอ่งน้ำหนึ่งโอ่ง ในโอ่งเนี้ยน้ำมีอยู่ครึ่งหนึ่งสีดำน้ำสีดำครึ่งโอ่ง ถ้าเราเติมน้ำสีขาวลงไปเรื่อยๆน้ำสะอาดลงไปเรื่อยๆน้ำสีดำจางลงไหมครับ สีดำก็คือหนี้บาปเวรกรรม สีขาวก็คือบุญกุศลใหม่ เห็นไหมครับจากวันนี้ไปถ้าเราต้องการที่จะให้ตัวเบาเขาเรียกตัวเบาเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตเรา เพิ่มเติมบุญกุศลลงไปในโอ่งใบเนี้ย โอ่งใจของเราเนี่ยนึกออกไหมครับใจของเราเนี่ยไอ้หนี้บาปเวรกรรมทั้งหลายผ่านละผ่านไปไม่ต้องไปคำนึงถึงมันไม่ต้องไปกังวลเดี๋ยวจะไปยึดติดนะครับเราแค่รู้ว่าวันนี้ทุกวัน ของฉันจะสร้างแต่คุณงามความดี นะเขาเรียกว่าสัมมาประธานในหลักของพุทธศาสนาเรียกว่าสัมมาประธานคือหนึ่งคือสิ่งที่ดีอยู่แล้ว รักษาไว้อย่าให้เลวลงเหมือนเกลือรักษาความ เค็มอยู่แล้วก็อย่าให้ใครมาลดความเค็มของเราลงจริงไหมครับถูกไหมเหมือนเกลือรักษาความเค็มอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองอะไรที่ดีแล้วยังไม่มียังไม่ได้ทำให้ไปหาทำเสียนี่เรียกว่าหลักสัมมาประธานก็คืออะไรดี ยังไม่ได้ทำไปทำไปหาทำหาความดีใส่ตัวเยอะๆในพวกนี้นะครับอันที่สาม สิ่งที่ไม่ดีอยู่ในตัวเราอะไรไม่ดีนิสัยไม่ดีอารมณ์ไม่ดีความประพฤติไม่ดีวาจาไม่ดีความคิดไม่ดี หยุดมันเสีย ลดทอนมันลงอย่าทำเพิ่มลดละเลิกนี่คืออย่างที่สาม อย่างที่สี่อะไรที่ไม่ดีแล้วก็ไม่มีด้วย ยังไม่เคยมีในตัว อย่าไปหามาใส่ตัว เรื่องครับภาษาคือปกติก็มีอยู่เนี่ยไม่มีเหา อย่าหาเรื่องใส่ตัวจริงไหมครับเพราะฉะนั้นความไม่ดีทั้งหลายลดละเลิกไม่เอาใหม่ไม่ทำเพิ่มถูกไหมครับ สิ่งที่ดีอยู่แล้วในตัวเรามีอะไรบ้างที่ดีอยู่คนใจดีนิสัยดีอารมณ์ดีรักษาไว้แต่ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เห็นไหมครับง่ายไหม นี่คือสิ่งที่เราจะทำ เราศึกษาธรรมะแล้วเราจะทำแบบนี้ต่อจากนั้น หาความดีใหม่ๆเช่นอย่างนี้ไปชวนคนรับธรรมะไปชวนคนมาฟังธรรมะชวนคนมาเข้าชั้นเรียนเป็นเรื่องดีไหมครับ พูดไปเถอะไม่ต้องไปกลัวใครว่าเราถูกไหมเขาไม่ไปก็ไม่เป็นไรยิ้มไม่ใช่ไม่ไปไปโกรธเขาอีกได้ไหม ได้ไหมครับไม่ได้ไม่ต้องโกรธเขาไม่ไปก็เขายังไม่ถึงเวลาเขายังไม่ถึงวาระถูกไหมไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไปเครียด นะ หรือไปชวนเขาเหมือนกันไปมันทุกวันเลยเขารำคาญนะ ไปสร้างเวรให้เขาอีกทีไหมถูกไหมครับก็ไปพอประมาณนะครับไปพอประมาณไม่ใช่จะไปตื้อฉันจะเอาเธอไปรับธรรมะให้ได้ ไอ้นี่ก็หนีแหลกเลย ใช่ไหมครับถูกไหมถูกไหมครับจะไปสร้างกุศลแต่ทำให้คนอื่นรำคาญเป็นไงครับ ในปาติโมกข์นะครับในปาติโมกข์บอกไว้ว่าจงอย่ามีความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่นจำไว้นะครับวันนี้เราสุขแต่เขาทุกข์เราได้บุญไหมครับไม่ใช่เราได้กรรมครับ เราได้กรรมเขารำคาญเราเพราะนั้นเราก็ดูเอาใช้ปัญญาหน่อยจริงไหมครับชวนแล้วครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าค่อยชวนใหม่ ทิ้งระยะหน่อยนะชวนนี้ครั้งที่หนึ่งเดี๋ยวอีก2 เดือนค่อยถามใหม่ครั้งที่สองมันก็ยังพอทำเนานะไม่ใช่วันนี้ไปเลยพรุ่งนี้ก็ไปอีก ไปเถอะไปเถอะไปเถอะมันนอนบอกว่าก็ไปเถอะ ใช่ไหมครับไอ้คนชวนเขาเธอแหละไปเถอะ นะครับอ้าววันนี้พอเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอเนาะนะครับให้พอได้รู้พอได้คอยเป็นข้อคิดกันดีไหมครับก็ขออนุโมทนากับอาวุโสทุกท่านในวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็ มีคิวไหมวันนี้มีคิวไหมแช่ ไม่เป็นไรแล้วแต่ให้เจ้าภาพจัดเอาแล้วกันผมมีหน้าที่ล้างก็ล้างไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ขอให้อาวุโสทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีจิตที่เบิกบาน แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างบุญสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นกับตัวเองสร้างบุญทุกวันสร้างกุศลทุกวันเพื่ออะไรครับเพื่อเวลาไปพุทธาลัยจะได้มีฐานบูรณะเห็นไหมมีเก้าอี้นั่งเดี๋ยวไปถึงที่นั่นลูกไม่เคยสร้างเลยลูกให้ไปนั่งอยู่มุมนู่นนะฮะไอ้ไม่เป็นไรบอกขึ้นมาได้ก็ดีแล้วแต่พอขึ้นไปจริงๆอายเขา จริงไหมครับจริงไหมถูกไหมครับเขาไปงานเนี่ยเขาแต่งตัวสวยๆมีเครื่องประดับเราไปแต่งตัวเสื้อขาวกระโปรงดำตัวเดียวปอนๆถึงอยู่นั่นอายเขาไหมครับ ไปถึงนู่นนั่งอยู่อายเขาไหมไอ้มันมีเครื่องประดับบ้างอย่างวันนี้อาจจะได้สร้อยมุกสัก2 เส้นดีไหมครับ <laughs> อนุโมทนาครับทุกท่านนะครับวันนี้หากคุณน้อยพูดผิดพลาดไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่อย่างใดก็ขอฟ้าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดเมตตาให้อภัยนักธรรมผู้โสทั้งหลายได้โปรดส่งเสริมชี้แนะอนุโมทนาครับท่านนะ